โนแม่นเจ๊งครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เข้าฮุนเซนโดยตรง แต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยรายได้เนี่ยนะครับ เข้าคุณโดยตรงฮุนเซนโกรธตรงนี้ครับ โกรธ นะครับโกรธ คุณประกาศมาแล้วเนี่ย ต้องรักษาคำพูดนะหกข้อทำให้ได้ครับ ทหารเราก็ไม่เป็นไรพี่น้องทหารขอบคุณท่านผู้จัดการทหารบก แม่ทัพภาคสองน้องๆที่อยู่แนวชายแดนเราตรึงกำลังเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันไม่กล้าลั่นไม่กล้าลั่นกระสุนมาใส่เราผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ แต่เราก็เตรียมพร้อม ถ้าลั่นมาสวนให้จุก กองทัพอากาศเตรียมให้พร้อม ตอนนี้เราไม่ได้รบกับทหาร เขมรไม่ได้รบกับประชาชนเขมรนะ รบกับฮุนเซนกับลูกชายฮุนเซนสองคน โน่นตัวสั่งการอยู่ตรงโน้น นะครับ ไม่ได้รบกับเตียบันนะครับ ท่านเตียบันดีกว่าคนไทยดีกว่าประเทศไทย ผมจะเรียนท่านนะเดี๋ยวจะเหมือนประธานาธิบดีแถวฟิลิปปินส์นะ จะร่ำรวยเป็น หมื่นล้านแสนล้านมันจะไม่มีประเทศอยู่นะ แล้วจะไปโดนยึดทรัพย์นะ เออดีๆกันอยู่แล้ว รัฐบาลก็พยายามนะครับรัฐบาลพยายามพูดคุยอ่ะ คุยกับคนแก่เนี่ยคุยยาก นะครับ อีโก้สูงทิฏฐิมานะสูง นะครับ ทิฏฐิมานะสูง ไม่เข้าท่าเลย นะครับผมว่าไม่เข้าท่าเลยฮุนเซนทำไม่เข้าท่าเลย ผมจะเรียนท่าน อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดเขาจะขู่เรา เขากลัวเราปิดด่าน เขากลัวเราส่ง คนเจ็บคนป่วยกลับกลัวเราส่งแรงงานกลับเอาขอทานไปด้วยนะประชาชนแรงงานกัมพูชาเป็นล้านคนเนี่ย ขอทานประมาณห้าคนห้าพันคนเอากลับไป นะครับเอากลับไปด้วย สิ่งที่เขากลัวทั้งนั้นครับที่เขาขู่ ขู่มานี่ไม่ได้ผลแล้วครับมีแต่จะเรียกตีนกลับไปหาท่านเท่านั้นแหละ นะครับ รัฐบาลไทยก็ไม่ต้องไปตกใจครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องตกใจอะไรเพราะท่านไม่ได้ไป ไปทำ เขาเรียกร้องมาเอง นะครับเขาเรียกร้องมาเองฮุนเซนมันเรียกร้องมาเองนะครับฮุนเซนมันเรียกร้องมาเอง นะ โอ้ยจริงๆ ผมว่าสิ่งที่ฮุนเซนน่าจะทำนะคือเอาทรัพย์สินของฮุนเซนที่มีอยู่นะ เอามาซื้อข้าวเลี้ยงทหารที่อยู่แนวชายแดนเถอะ แล้วเอามาแจกประชาชนคนเขมรเถอะที่เขายังยากจนนะ นะครับ ไม่เป็นไรเรื่องประเทศคุณคุณก็ว่าของคุณไปนะครับมาเนี่ยนะครับ แต่คนไทยคุณอย่ามาขู่นะ อย่ามาขู่นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวจัดให้ นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ หกข้อนะจัดให้เลยครับ จะได้โล่งใจสักที ต่อไปญาติพี่น้องประชาชนคนไทยจะไปโรงพยาบาลแถวแนวชายแดนก็โล่งและคนก็ไม่ค่อยมีและเหลือแต่คนไทย นะครับเหลือแต่คนไทย เวลารัฐบาลจะประกันราคาพืชผลข้าวเกวียนเท่านั้นมันสำปะหลังกิโลเท่านี้น้ำตาลกิโลเท่านั้น มึงอย่าแอบเอาสินค้ามึงมาขายนะเนื้อสัตว์ คนของคุณก็จะยากจนลงยากจนลงและจะรวมกันเกลียดคุณแต่เขายังไม่รวมตัวประท้วงเพราะว่าคุณมีทหารอยู่ในกำมือไง ไม่รู้คนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ยตั้งกองกำลังอารักขาตัวเอง ไม่รู้กี่หมื่นคนประเทศไทยเนี่ย มีแค่หน่วยรักษาความปลอดภัยไม่กี่คนนะ ไม่เห็นใครเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยแล้วจะต้องตั้งกองกำลัง ทหาร มารักษาตำแหน่ง ตัวเองเลยประเทศไทยนี่ไปไหนก็มีแค่ไม่กี่คนมีรปภ.ตามกรอบไม่กี่คน <laughs> นะครับแก่แล้วเราเดี๋ยวก็ตายแล้ว ท่านฮุนเซนเดี๋ยวเราก็ตายแล้วรุ่นเราแล้วท่านแก่กว่าผมไม่กี่ปีอะนะครับ เดี๋ยวก็ตายแล้วอย่าไปทำให้ชาวบ้านมันเดือดร้อนเลยมันจะสาปแช่งเอานะครับ อำนาจมันมีไม่นานหรอกนะครับ ท่านทำให้ประชาชนท่านเดือดร้อนเองนะ นะครับ ไม่ต้องขู่ครับไอ้เหี้ยอย่ามาขู่กันเอาเลยพรุ่งนี้มึงประกาศเลยประกาศมาตรการนั้นเลย เรามาพูดเฉพาะของเราฝ่ายประเทศไทยดีกว่านะ เตรียมอย่างนี้ก่อนนะครับ เตรียมไอ้ ชนชั้นนำของกัมพูชา ที่หลบเข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะตรวจคนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับใครเข้ามาอยู่แล้ว overstay คำว่า overstay อยู่เกินกว่าที่ เราอนุญาตเตรียม จับตัวและส่งกลับไป สอง กรมจัดหางานของกระทรวงแรงงานสอบถามทาง ผู้ประกอบการต่างๆในประเทศไทยนะครับว่า มีชาวกัมพูชาเนี่ยที่ท่านฮุนเซนเขาจะมาตามคนของเขากลับเนี่ยโรงงานไหนมีกี่คนกี่คนกี่คนเป็นช่างฝีมือประเภทไหนช่างใช้แรงงานประเภทไหนเข้าระบบคอมเข้าไว้ก่อน และส่งไปประเทศ เมียนมากับประเทศลาว นะครับ เพราะทุกวันนี้นะก็สกัดจับกันไม่ไหวอยู่แล้วพม่าหลบหนีเข้าเมืองมาเพื่อจะมาหางานทำเนี่ย ใจเย็นพี่น้องชาวเมียนมาเดี๋ยวเขมรกลับไปเป็นล้านคนเลยพวกท่านก็จะสบายแหละ นะครับพวกท่านก็จะสบายแหละ นะครับรัฐบาลไทยไม่ต้องทำอะไรครับใครเป็นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเราก็ขึ้นทะเบียน ก็แค่นั้นแล้วส่งเขมรกลับไปให้หมดเลย บอกว่าเราไม่ได้โกรธคุณไม่ได้เกลียดคุณนะสงสารพวกคุณนะแต่เจ้านายคุณเนี่ยท่านฮุนเซนเขากวนตีนนะครับมึงเดือดร้อนเพราะฮุนเซน ส่งกลับไปล้านคนไอ้ล้านคนเนี่ยจะเกลียดฮุนเซน มันมีพ่อแม่พี่น้องลูกเมียรวมเป็นห้าล้านคน คนเจ็บคนป่วยอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมไม่มีตัวเลขที่แน่นอนพวกนี้จะรวมหัวเกลียดฮุนเซนหมดนะครับ เอาไปเลยครับ เออมาขู่กันแล้วก็ของขึ้นเลยผม นะครับมาขู่กัน และท่านคิดหรือว่าตัดไฟฟ้าไอ้พวกบ่อนมันไม่มีไฟฟ้าใช้อะไรใช้เนี่ยนะ จะปักเสาไฟฟ้าได้หรือไปสั่งซื้อเครื่องปั่นไฟมา ใช้เวลากี่วันจะตั้งโรงไฟฟ้า โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง เรา เป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน เห็นไส้เห็นพุงกันการข่าวในประเทศไทยคุณก็รู้ การข่าวในกัมพูชาเราก็รู้ เพราะนั้นอย่ามาขู่กัน ท่านเห็นนายกผมเป็นเด็กกว่ารุ่นลูก ท่านก็มาเกทับ นะครับเพราะท่านเป็นนักรบมาก่อน สงครามจิตวิทยาเนี้ยไม่ได้ผล เดี๋ยวประเทศไทยจัดให้ครับ หลังนายก ไทยยังมีทหารท่านก็รู้ศักยภาพดี รู้มือรู้ตีนกันดี นะครับ เที่ยวก่อนเนี่ย ปีห้าสี่ปะทะกันเนี่ย ท่านก็บอกโอ้ยกูใช้แซมใช้จรวดแซมใช้ปืนใหญ่ปะทะกันด้วยทหารราบแต่เที่ยวนี้ท่านจะได้แดกกองทัพอากาศประเทศไทยนะ ท่านจะได้แดกกองทัพอากาศประเทศไทยนะ นะครับ ไม่รู้ ถ้าผมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศหรือเป็นท่านภูมิธรรมผมจะไปเยี่ยมเวียดนาม ผมจะไปเยี่ยมเวียดนาม ครับไปกินข้าวกับเวียดนามซีกันจับมือกอดคอกัน จะไปเยี่ยมลาว นะครับ แล้ว ชวนลาวกับเวียดนามว่าเราแบ่งกัมพูชากันไหม นะครับ มันเกเรอย่างเงี้ยเราแบ่งกัมพูชากันไหมเอาเวียดนามเอาไปส่วนโน้นลาวเอาไปส่วนนั้น ผมจะได้เอาไอ้เกาะกง พาตะบองเสียมราชศรีโสพลซึ่งเป็นของไทยคืนมา ถ้าผมผมผมทำอย่างนั้นผมจะไปเยี่ยมเวียดนามครับ จับมือกัน ไปเยี่ยมลาว นะครับ แบ่งเลยครับแบ่งกัมพูชาเลยครับ นะครับ ถ้าเป็นผมผมทำครับ นะครับ แล้วถ้าปะทะแนวชายแดนถ้าผมมีอำนาจนะผมจะสั่งกองทัพอากาศเลยมึงบินไปปักเป้าหมายเลยนะ เอาไอ้หัวหน้าที่สั่งการโน่นอย่าไปทิ้งบอม ใส่ทหารที่แนวชายแดนเลยนะครับ มันต้องไปตัดขั้วหัวใจ มันถึงจะจบ นะครับ มันถึงจะจบ แม่ผมเอาอย่างนั้นฮะถ้าเป็นผมผมเอาอย่างนั้นครับ นะครับ ใครเจ้าตีนแหย่ขี้ นี่แล่นไป คุณมาเน็ตแล่นไปไปหานายกฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเอาเขาเจ้าตีนมาแหย่ขี้เหรอในเมื่อมันปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชา และคุณก็มาลุกลานก่อน ส่งกำลังทหารประชิดแนวชายแดนเขาก่อน นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่เหนียวแน่น ผมใช้คำว่าเหนียวแน่น เหนียวเหนียวแน่นจริงๆนะครับส่งแรงใจสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ของกินของใช้อะไรไปให้ทหารแนวชายแดนนะครับ ผมถือว่า ท่านมีจิตใจรักชาติ นะครับมีจิตใจรักชาติเขาลำบากครับไปนอนตากยุงตากฝนอยู่แนวชายแดน คนมันก็ต้อง มีภาระหน้าที่กันทุกคน นะครับ คุยกันเถอะครับ ท่านฮุนเซนอย่าตะแบงไปเลยไอ้ห่าเราแก่แล้วนะครับเราแก่แล้ว คุยเถอะครับ นะครับเดี๋ยวมันจะจบไม่สวย นะครับ สิ่งที่ผมกลัวจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคืออะไรรู้ไหม กลัวทหารเขมรที่มาอยู่แนวชายแดนแม่นแดกเหล้ากัน เมาเข้ามันก็เครียดกันมันก็ไม่มีจะกิน เกิดมันกาดเข้าหลามปั๊บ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 เข้ามาทหารไทยสวนคราวนี้ละมึงจุดพลุเลย ปึกปักปึกปักปึกปักกันเข้ามา เป็นเรื่องเลยนะแล้วมึงจะคุยไม่ทันนะจะเบรกไม่ทันนะมึงระวังนะลูกน้องมึงกินเหล้านะอยู่แนวชายแดนนะเขาไม่ได้อยากมาครับ ระวังนะ ตรึงกันอยู่อย่างเงี้ยเด็กมันก็มีความเครียดนะครับ ใช่มันเครียดกันนะ และแนวโน้ม สงครามต่างประเทศเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะ ที่อิสราเอลกับอินเดียอันนี้น่ากลัวนะครับน่ากลัวน่ากลัวครับ นะครับน่ากลัวเฉพาะสองประเทศเนี่ย ฝีไม้ฝีมือมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับเพราะว่ามันมี backup ประเทศที่สามหนุนหลังเราอย่าไปยุ่งประเทศเขาเลยเอาประเทศเรา ถ้ามันมีปะทะกันตรงโน้นเกิดตรงนั้นแล้ว โซนเอเชียก็มีไทยกับเขมรปะทะกันอีกเนี่ย มันจะลามเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นะครับแต่คุณสบายเฮียเพราะคุณเตรียมหนีเขาไว้แล้วไง เตรียมทรัพย์สินทรัพย์สมบัติคุณเข้าไว้แล้วอย่างมากคุณก็ขนครอบครัวคุณไป แต่คนเดือดร้อนประชาชนชาวกัมพูชา นะครับ ท่านหาเรื่องแท้ๆเลยนะครับ หาเรื่องแท้ๆเลย รีบคุยกันซะ นะครับ รัฐบาลไทยเขาพยายามทำหน้าที่ครับมาเนี่ย พยายามทำหน้าที่ เอ้ท่านแม่ทัพบก นะครับท่านปลัดกระทรวงกลาโหมไงไม่รู้นะครับท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ขอบคุณครับ ที่ ชิงไหวชิงพริบ เชิญทูตทหารแต่ละประเทศมานะครับ มาอธิบายว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเขามาบุกผมก่อนครับมาขุดคูเลตเอาภาพให้เขาดูนะครับทั้งทั้งที่ข้อตกลงแล้วเขาต้องไม่เข้ามาแต่นี่เขาเข้ามาประชิดผมอะไรอธิบายเพราะทูตทหารเหล่านี้เขาต้องรายงาน ไปที่ประเทศเขา โอ้อันนี้เยี่ยม อันนี้เยี่ยม นะครับผมไม่รู้ว่าทูตทหารเนี่ยมันน่าจะขึ้นกับท่านปลัดกระทรวงกลาโหม นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกไอเดียคิดเร็วทำเร็วนะครับ เราชี้แจงก่อนอธิบายก่อนนะครับ ไอ้เรื่องอย่างนี้มัน ทหารเขาจะเข้าใจดีกว่า นะครับจะเข้าใจดีกว่ากระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ไม่ได้ว่ากระทรวงการต่างประเทศนะครับ บางทีข้อมูลอย่างนี้ทหารเขาก็ทำอยู่ในในกรอบเขานะครับ ไม่ใช่ชิงดำชิงเด่นกันนะครับกระทรวงการต่างประเทศเขาก็ ออกมาพูดแล้วว่ารัฐบาลก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่ขึ้นศาลโลก นะครับ ท่านนายก อุ๊งอิ๊งท่านภูมิธรรมอะไรก็มาบอกแล้วว่าเราจะไม่ยอมเสียดินแดนให้ใครก็ไปแนวทางเดียวกันกับทหารแล้ว นะครับ กระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ไปขึ้นศาลโลกนะ นี่ไงฮุนเซนเลยเป็นบ้าไง นะครับเลยเป็นบ้าประกาศมาตรการมานะครับไอ้ฮุนมาเน็ตก็คงจะนอนกันไม่หลับทั้งสองพ่อลูกแหละ นะครับ จะตัดเน็ตไม่รับเน็ตจากประเทศไทยท่านไม่ต้องกลัวครับเราคนไทยไม่ได้เดือดร้อนครับ นะครับ ไอ้เจ้าของบริษัทเครือข่าย อาจจะ ขาดไร้รายได้ไปนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับเขารวยเยอะแยะแล้วนะครับ แล้วท่านคิดเหรือว่าประชาชนท่านเนี่ย น้ำปลาเกลือผงชูรส มาม่าปลากระป๋องอะไรเขาติดใจสินค้าไทย นะครับติดใจสินค้าไทยปิดด่านจริงเดี๋ยวแม่งก็แอบขนแอบซื้อกันแถวแนวชายแดนนะครับ ท่านช็อกสิ พ่อบ่อนปิดอะ รายได้ไม่เข้าท่านนะ นะครับรายได้ไม่เข้าท่านนะ นะครับท่านช็อกสิเลยบ้าไงนะครับ คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้ว และขยันโพสต์จริงเลยคนระดับ อะไรอภิมหาสมเด็จฮุนเซนโพสต์เนี่ยมันก็เหมือนกับ วันที่สิบสี่นี้ไม่ต้องไปประชุมแล้วครับประชุมแม่งก็ไม่รู้เรื่อง ถ้าฮุนเซนพูดมันฟังฮุนเซนคนเดียวเท่านั้นแหละ นะครับ ไม่ต้องไปประชุมแล้วครับ ก็ทำหนังสือไปครับ ว่าตัวแทนที่จะส่งไปร่วมเจรจาวันที่สิบสี่เจ็บคอ กวนตีนมันมั่งนะครับ กวนตีนมันมั่งนะฮะ ผมก็ไม่อยากพูดให้รุนแรงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็หาว่าผมมาจุดประเด็น มัน มันไม่ดีเลย ท่านมาก่อเรื่องเองอะ